สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมฟักแฟง เป็นขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยากนะคะ ตัวขนมก็จะมีความนุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมปอกเปลือกฟักค่ะ ฟักที่ใช้แนะนำให้เป็นฟักแก่นะคะ ฟักแก่จะมีลักษณะเปลือกเป็นสีขาวนวลแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาปอกเปลือกค่ะ เปลือกเขาก็จะแข็งนิดนึงนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำ มาผ่าครึ่งนะคะ เอาเม็ดแล้วก็เอาไส้ออกให้เกลี้ยงค่ะ เอาเม็ดเอาไส้ออกแล้ว เราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ พอฟักของเราล้างเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำฟักมาขูดให้เป็นเส้นค่ะ โดยการใช้ที่ขูดมะละกอแบบนี้นะคะ ขูดให้เป็นเส้นค่ะ ค่ะ พอเราขูดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะนำฟักมาขยำแล้วก็บีบเอาน้ำส่วนเกินออกให้หมดค่ะ เพราะว่าในเนื้อฟักก็จะมีน้ำเยอะนะคะ ถ้าเราไม่บีบเอาน้ำออกให้หมด เวลาเราใส่รวมไปกับส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ก็จะทำให้เนื้อขนมของเราเหลวเกินไปค่ะ แล้วก็จะบีบเอาน้ำออกให้หมดนะคะ สำหรับฟักที่เราบีบเอาน้ำออกหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำใบเตยสูตรเข้มข้นลงไปนะคะ เพื่อให้ฟักของเราสีสวยและมีกลิ่นหอมค่ะ สำหรับวิธีทำน้ำใบเตยนะคะ เราก็จะนำใบเตยสิบใบปั่นรวมกับน้ำสะอาด ปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรองนะคะ กรองเสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำใบเตยมาตวงให้ได้หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เพราะว่าเราจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำใบเตยลงไปคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี เสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาเตรียมผสมแป้งนะคะ เราก็จะใส่แป้งทั้งสามอย่างลงไป ก็จะประกอบด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีแป้งเท้ายายม่อมนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่แป้งทั้งสามอย่างลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ สำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการคลุกเคล้าของแห้งให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปก็จะทยอยใส่หัวกะทิลงไปนะคะ สลับกับการนวดแป้งเพื่อให้แป้งแล้วก็น้ำตาลละลายดีค่ะ พอแป้งแล้วก็น้ำตาลของเราละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ฟักลงไปค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ฟักลงไปนะคะ เราก็ทำการบีบเอาน้ำใบเตยออกให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวขนมของเราเหลวเกินไปนะคะ ต่อไปก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำขนมไปนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีนึ่งขนมนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำถ้วยตะไลมานึ่งด้วยไฟแรงประมาณ ห้า นาที เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดพิมพ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักขนมฟักแฟงใส่ลงไปในถ้วยตะไลเลยนะคะ สำหรับพิมพ์ที่ใช้นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นพิมพ์อย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่ความชอบความสะดวกเลยค่ะ เราก็จะตักขนมฟักแฟงใส่ลงไปให้เต็มถ้วยตะไลเลยนะคะ พอเราหยอดขนมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อมะพร้าวอ่อนมาตกแต่งหน้าเพื่อความสวยงามค่ะ สำหรับเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ เราก็จะนำไปคลุกกับเกลือป่นสักเล็กน้อย เพื่อให้มะพร้าวของเรามีรสชาติเค็มปลาแรมปลาแรมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาตกแต่งหน้าเพื่อความสวยงามนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดฝาหม้อ แง้มฝาหม้อไว้นิดนึง เพื่อระบายความร้อน เดี๋ยวเราจะนึ่งต่อด้วยไฟแรงเป็นเวลา สามสิบ นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกดีค่ะ สำหรับขนมฟักแฟงของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ เปิดออกมาคือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ขนมฟักแฟงของเราก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาแกะออกจากพิมพ์ค่ะ วิธีแกะนะคะ เราก็จะแซะไปรอบๆพิมพ์ แล้วก็สามารถดึงออกจากพิมพ์ได้แบบง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิธีทำขนมฟักแฟง เป็นขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยากค่ะ ตัวขนมก็จะมีความนุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ